สวัสดีครับพี่น้อง FC วันนี้ทีมงานธีเมืองพหลจะมาอัปเดตคู่มวยปรับเปลี่ยนของศึกรอบมวยปูนเสือครั้งที่ 22 สาย B นัดแรก ประจำวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคม 2565 นะครับ มาดูกันครับ ปรับเปลี่ยนคู่ที่ 1 พิกัด 116 ปอนด์เนื่องจากทั้งต้นเพชร นายแพทย์วีรชน และเวนอมลักกี้บันเทิงไม่พร้อมชกกันทั้งคู่นะครับ ปรับเปลี่ยนมาเป็นมุมแดงอุ้ยเสี่ยวป้อ โรงเรียนกีฬาลำปางนะครับ พบกับมุมน้ำเงินฤทธิชัยโปมวยไทยหัวหิน มาดูฟอร์มกันครับ อุ้ยเสี่ยวป้อ โรงเรียนกีฬาลำปาง อายุ 18 ปี สูง 167 เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือนะครับ จังหวัดลำปางซ้อมที่ศูนย์โรงเรียนกีฬาลำปางนะครับ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง เตะนำต่อยตาม มีหมัดมีศอกอาวุธหลากหลายหลักเหลี่ยมดีนะครับ 3 ไฟต์ล่าสุด เมษายน 65 ชนะคะแนนเพชรอิน ศูนย์กีฬาห้วยต้ม มิถุนายน 65 ชนะคะแนนเพชรภูผาสิทธิ์เจ๊แดงนะครับ กันยายน 65 ชนะน็อกยก 3 เพชรพิชิตชัย นายกเอท่าสารานะครับ มาดูคู่ชกกันครับฤทธิชัยโปมวยไทยหัวหินอายุ 20 ปี สูง 167 เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซ้อมที่ค่ายโปมวยไทยหัวหินนะครับ เป็นมวยขวาเปิดเกมต่อยหมัดคว้าคอแทงเข่า นอกในดีนะครับ บูดุดันเดินครบ 5 ยก 3 ไฟต์ล่าสุดกรกฎาคม 65 แพ้คะแนนยิ้มสยามสอโชคมีชัย สิงหาคม 65 แพ้คะแนนสิงห์นรงค์สอดำเนินนะครับ กันยายน 65 แพ้คะแนนอภิเดชน้ำดื่มหมี 77 ครับ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้ว วันนี้นะครับชอบไปที่อาวุธหนักแรงและประสบการณ์ผ่านมวยดีกว่านะครับ คู่นี้ชอบไปที่ส่วนตัวนะครับ ชอบไปที่ฤทธิชัยโปมวยไทยหัวหิน จะเอาชนะอุ้ยเสี่ยวป้อโรงเรียนกีฬาลำปางไปได้ จบกันไปแล้วนะครับ กับคู่มวยปรับเปลี่ยนของศึกมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 สาย B นัดแรกประจำวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคม 2565 คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ไม่ว่ากันครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง FC ที่ชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้ รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ ขอบคุณและสวัสดีอีกครั้งครับ